สวัสดีค่ะ ท่านผู้ติดตามการอ่านดวงตัวอย่างจากป้าเต้ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้าเต้มีดวงตัวอย่างจากผู้ที่มีอาชีพเป็นคุณครู เป็นผู้หญิงนะคะ เกิดวันที่ สาม มีนาคม พศสองพันห้าร้อยห้า เกิดเวลา สิบโมงสี่สิบแปด นาทีกันนะคะ เดี๋ยวเราไปติดตามกันว่าดวงของอาจารย์ผู้นี้จะมี ลักษณะเป็นอย่างไรบ้างค่ะ มาติดตามกันค่ะ เมื่อผูกดวงออกมาแล้วลัคนาอยู่ราศีพฤษภมีดาวศุกร์เป็นเจ้าเรือนนะคะ ดาวศุกร์ในทางทักษะเป็นสีเดิมนะคะ สีเดิมแสดงให้เห็นถึงดาวเจ้าเรือนคือดาวศุกร์ใช่ไหมคะ แสดงให้เห็นถึงว่าเจ้าชะตาดวงนี้ต้องเป็นคนสวย เป็นคนมีเสน่ห์อย่างแน่นอน เพราะว่าดาวศุกร์เป็นสีนั่นเอง สีก็คือความมีออร่าทำอะไรก็สำเร็จง่ายนะคะ เป็นมีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็นดาวศุกร์เป็นเกษตรในนวางนะคะ นวางคือตำแหน่งนี้นะคะ แล้วจะทำให้เจ้าชะตาเป็นคนสวยเป็นคนมีเสน่ห์ แล้วการที่ดาวตนุรักษ์ไปอยู่ที่กัมมะ เจ้าเรือนไปอยู่ เจ้าเรือนชะตาไปอยู่ที่เรือนไหนแสดงว่าเป็นห่วงที่เรือนนั้นก็แปลว่าเจ้าชะตาดวงนี้เป็นคนที่เป็นห่วงในเรื่องของงาน เอาใจใส่ในเรื่องของงานเป็นอย่างดี ดาวศุกร์หมายถึงกิเลสหมายถึงสมบัติใช่ไหมคะ ดังนั้นจึงมีโอกาสที่จะได้ทำงานเกี่ยวข้องกับทางการเงินนะคะ ซึ่งเจ้าชะตาก็เฉลยแล้วล่ะว่าเป็นคุณครู อยู่ในเรือนกัมมะมีดาวพฤหัสอยู่นะคะ แสดงให้เห็นถึงเป็นคนที่มีความรู้และก็เป็นคนที่ผู้ผู้อื่นคนอื่นนับหน้าถือตา เพราะว่าเป็นงานที่มีเกียรติ ดาวอาทิตย์คือยศคือศักดิ์ทายอาทิตย์ใช่ไหมคะ ปัญญาบริสุทธิ์ทายพฤหัสนั่นเอง จึงเป็นคนที่มีสติปัญญาดีมีความรู้ดีนะคะ เหมาะกับการเป็นคุณครู หรือเหมาะในการที่จะเป็นวิทยากรก็ได้นะคะ ถ้าไม่ทำงานเป็นคุณครู ก็เป็นคนที่สอนเกี่ยวกับทางการเงิน แต่เจ้าชะตาบอกว่าสาเหตุที่ได้เกี่ยวข้องกับทางการเงิน เพราะว่าอยู่ที่โรงเรียนหรือมหาลัยนะคะ ทางโรงเรียนมอบหมายให้ ได้รับ หน้าที่ดูแลงบประมาณกับทางมหาลัยด้วยนั่นเองนะคะ จึงมีหน้าที่ในการดูแลงบประมาณอีกทอดหนึ่งนะคะ ทีนี้มาดูการเงินของเจ้าชะตาเป็นอย่างไรบ้าง ดาวศุกร์หมายถึงการเงินแล้วนะคะ ในเมื่อเป็นเกษตรแสดงว่าจะมีรายได้จากการทำงานอย่างแน่นอนแล้วเป็นก้อนใหญ่ มาดูกระดุมพระและฐานะการเงินในส่วนอื่นนะคะที่จะได้รับเงินทองมาเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏว่าเกิดวันเสาร์ดาวพุธเป็นกาลกินี กาลกินีไปอยู่ที่สุภะ จึงหมายถึงเป็นคนที่จะต้องดูแล ญาติพี่น้องหรือดูแลญาติผู้ใหญ่ เพราะว่ามีดาวเสาร์อยู่ภายใน เอ่อ เจ้าเรือนสุภะนั่นเอง จึงได้ดูแลญาติพี่น้องหรือดูแลญาติผู้ใหญ่นะคะ เจ้าชะตายอมรับว่าอยู่ในบ้านมีกันหลายคน จึง มีหน้าที่เป็น คนที่ดูแลบ้านอีกเที่ยวหนึ่งนะคะก็มีคนอยู่ในบ้านให้รับผิดชอบหลายคนนะคะการเงินการทองของเจ้าชะตาจึงมีรายจ่ายสำหรับดูแลคนที่อยู่ภายในบ้านนั่นเองนะคะ แสดงว่าเจ้าชะตาก็ติดขัดอยู่บ้างในเรื่องของการเงินเพราะว่ารายจ่ายเยอะ ต่อมาเราไปดูที่สหัสชามีดาวราหูมาอยู่เจ้าเรือนสหัสชาก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์ในทางทักษะก็คือเป็น ดาวจันทร์ในทางทักษะเป็นอุตสาหะ ดาวจันทร์ก็คือการบริการใช่ไหมคะเป็นงานที่เกี่ยวกับการบริการเช่นเป็นพยาบาลเป็นคุณครูเป็นพนักงานที่ต้องบริการคนอื่นหรือไปรษณีย์หรือเป็นหมออะไรอย่างเงี้ยนะคะงานอะไรก็ได้ค่ะที่เกี่ยวข้องกับการบริการนะนะคะ ไปดูที่เจ้าเรือนสหัสชานะคะเจ้าเรือนสหัสชาก็คือดาวจันทร์ดาวจันทร์ไปอยู่ที่สุภะนะคะ มีดาวราหูมา ลอยอยู่ในเรือนของสหัสชะ ราหูมาจากกัมมะด้วยหน้าที่การงานทำให้คนมาติดต่อเจ้าชะตา ก็คือผู้ปกครองหรือเอ่อ เพื่อนร่วมงานที่เป็นคุณครูนั่นเองนะคะ ก็แสดงว่าอยู่ในสังคมที่มีคนรู้จักเยอะมีช่องทาง ฐานลูกค้าเยอะถ้าเป็นอาชีพอื่นนะคะเพราะว่าสหัสชานี่ก็คือฐานลูกค้าใช่ไหมคะช่องทางการติดต่อการได้เดินทางการติดต่อผู้คนนะคะดาวราหูหมายถึงกว้างขวาง เป็นผู้มีอิทธิพลนะคะ ในลักษณะอย่างนี้ถ้าเป็นครูก็เป็นเรียกว่าเป็นครูผู้ปกครองก็ได้นะคะมีคนเกรงใจ ดังนั้นเจ้าชะตาจึง ได้ดูแลนะคะญาติพี่น้องที่อยู่ร่วมบ้านหรือผู้ญาติผู้ใหญ่ที่อยู่ภายในบ้าน นะคะดาวจันทร์เป็นประในราศีจักรและในนวางก็ได้ตำแหน่งกลางๆเพราะฉะนั้นเจ้าชะตาจึงเป็นคนหาเงินหาทองมาเลี้ยงดูญาติที่อยู่ภายในครอบครัวนั่นเองนะคะ ต่อมามาดูที่พันธุนะคะพันธุก็คือมีดาวอาทิตย์เป็นเจ้าเรือนดาวอาทิตย์ไปอยู่ที่กัมมะ ญาติพี่น้องของเจ้าชะตาก็จะมีส่วนใหญ่นะคะบางคนก็จะมีตำแหน่งหน้าที่การงานในทางรับราชการเพราะว่าเลข ดาวอาทิตย์เป็นดาวที่เด่นนะคะในในนวาง ในนวางคือตรงนี้นะคะก็คือได้ตำแหน่งอุจจาวิราชนั่นเองจึงจึงมีญาติพี่น้องที่รับราชการเป็นตำรวจเป็นทหารนะคะถือว่ารับราชการก็คือมีตำแหน่งหน้าที่การงานดีนั่นเองนะคะ ทีนี้มีดาวมฤตยูมาอยู่ที่พันธุนะคะ ก็แสดงให้เห็นถึงจะมีความหงุดหงิดให้กับพี่น้องอยู่บ้าง ซึ่งพี่น้องส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นผู้มีอายุหรือสูงอายุ เรียกว่ามฤตยูอยู่เรือนไหนหงุดหงิดที่เรือนนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นกับญาติพี่น้องเจ้าชะตาจึงมีส่วนหงุดหงิดอยู่บ้าง เพราะว่าต้องดูแลเขานั่นเองนะคะ แล้วการที่มีดาวเกตอยู่ในเรือนมัตยูก็คือ ขอโทษค่ะ ดาวเกตอยู่ในเรือนพันธุก็คือมีโอกาสที่จะ ได้ติดต่อกับคนต่างถิ่นแดนไกลหรือมีญาติที่เป็นผู้ใหญ่ นะคะ หรือมีญาติที่เป็นต่างชาติ ต่างชาติอาจจะมาติดต่อเจ้าชะตาหรือมีความผูกพันกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในบ้าน ถ้าอยู่ภายในบ้านก็เรียกว่ามีเครื่องรางของขลังอยู่เหมือนกันนะคะ ปุตมาดูเรือนปุตตะนะคะ ปุตเรือนปุตตะคือดาวพุธนะคะ ดาวพุธไปอยู่ที่ไหนคะ ไปอยู่ที่สุภาเจ้าชะตาจึงมีโอกาสที่ดาวพุธก็คือดาวกาลกินีใช่ไหมคะ มีโอกาสที่มีลูกแล้วลูกจะดื้อไม่ค่อยเชื่อฟังเจ้าชะตากับเจ้าชะตานะคะ แต่กับคนอื่นจะไม่เป็นเพราะว่าดาวพุธไม่เสียหายอะไรนะคะ กับคุณพ่ออาจจะเชื่อฟังรักคุณพ่อมากนั่นเอง แต่กับคุณแม่ก็คือจะดื้อ ซึ่งคุณแม่ก็เล่าว่าลูกค่อนข้างดื้อกับเจ้าชะตานะคะ ทีนี้มาดูเรื่องการสื่อสารพูดไปแล้วนะคะ การสื่อสารคำพูดของเจ้าชะตาจะดุดุหน่อย เพราะว่าเป็นกาลกินี ถ้าเป็นอาชีพอื่นก็คือยังไงคะ ถ้าคนพูดดุพูดอย่างเงี้ย ถ้าเป็นพ่อค้าแม่ค้าก็คือต้องระมัดระวังคำพูด แต่คุณครูก็คือถ้าดุดุนักเรียนถึงจะกลัวใช่ไหมคะ ค่ะ ต่อมาเรามาดูที่เรือนอริ อริก็คือดาวศุกร์นะคะ อริคืออุปสรรคคือปัญหาคือโรคภัยไข้เจ็บใช่ไหมคะ เมื่อดาวศุกร์ไปอยู่ที่กัมมะจึงหมายถึงอุปสรรคปัญหาก็คือการทำงานนั่นเอง บางครั้งการทำงานของเจ้าชะตา จะมีอุปสรรคมีปัญหาทางด้านการเงินอยู่บ้าง เพราะว่าเจ้าชะตาดวงนี้ดูแลในเรื่องของงบประมาณใช่ไหมคะ จึงต้องเอ่อช่วยแก้ไขปัญหาถ้าเงินไม่พอเงินอะไรอย่างเงี้ย ส่วนใหญ่คนที่ดูแลก็จะเป็นคนบริหารจัดการนั่นเองนะคะ ในเรื่องของสุขภาพล่ะ สุขภาพก็เกี่ยวกับเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกอะไร ดาวศุกร์นี่เอาไว้ดูในเรื่องของความสวยความงามหรือ การเกี่ยวข้องกับในเรื่องของต้นขานะคะ ในส่วนนี้ก็คือต้นขานะคะ อาจจะเจ็บป่วยในเรื่องของกระดูกขากระดูกต้นขาเป็นต้นนะคะ อันนี้ก็คือเจ้าเรือนอริใช่ไหมคะ หมายถึงสุขภาพนั่นเองนะคะ ทีนี้ไปดูที่ปัตตานิ ปัตตานิคือดาวอังคาร เจ้าเรือนคือดาวอังคารไปอยู่ที่สุภะจึงหมายถึงถ้ามีคู่แล้วคู่ครองมักจะได้มาอยู่ร่วมบ้านกับเจ้าชะตา มาอยู่ร่วมกับญาติผู้ใหญ่เจ้าชะตานั่นเองนะคะ ซึ่งก็เจ้าชะตาก็ได้เปิดเผยว่า สามีนะคะก็ได้มาอยู่ร่วมบ้านกันนะคะ สามีทำงานเป็น คนออกแบบเครื่องประดับเงินเห็นไหมคะดาวอังคารไปอยู่ร่วมบ้านกับดาวสุภะนะคะเครื่องประดับเงิน เงินก็คืออะไรคะของสวยๆงามๆนะคะความมีเสน่ห์ดาวเสาร์นะคะก็คือแร่ธาตุที่มาจากดินนะคะ อันนี้อาจจะไม่ชัดเจนนะคะแต่เราก็บอกได้ว่าเจ้าชะตาจะได้สามีที่มาอยู่อาศัยอยู่ร่วมบ้านกันนั่นเองนะคะ วาสนาของ สามีหรือคู่ครองจะเป็นอย่างไรเราดูจากดาวอังคารดาวอังคารได้ตำแหน่งอะไรคะได้ตำแหน่งมหาจักรนะคะแสดงว่า สามารถพึ่งพากันได้มีสามีมีคู่ครอง เป็นคนที่มีหน้ามีตาหรือมีวาสนาดีสามารถช่วยเหลือในเรื่องการเงินกันได้สามีก็จะเป็นที่ รู้จักของผู้คนหรือมีเกียรติต่อคนอื่นนั่นเองนะคะเป็นคนมีหน้ามีตาทางสังคมเพราะว่าวาสนาสูงตามตำแหน่งในนวางจักรนะคะ ทีนี้ลักษณะของการแสดงออกก็ตามลักษณะของดาวอังคารกล้าแข็งขยันให้ทายอังคารดังนั้นพละกำลังของเจ้าชะตาก็ดีของสามีก็ดีแต่ลักษณะของคู่ก็คือจะเป็นคนโกรธง่ายหายเร็วนั่นเองนะคะเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบสุงสิงกับใครนักเพราะว่าดาวอังคารเป็นราศีพิจิกเป็นเจ้าเรือน ราศีพิจิกนั่นเองนะคะต่อมาเราไปดูกันที่มรณะนะคะ มรณะคือความเจ็บป่วยคือทางไกลคือสิ่งที่สูญเสียแตกหักทำลาย มรณะไปอยู่ที่กัมมะก็แปลว่าเจ้าชะตามีโอกาสที่จะ การงานมีโอกาสที่จะสูญเสียก็คือมีงานมีเรื่องของการ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรร้องเรียนมีเรื่องของการโดนบัตรสนเท่อย่างเงี้ยนะคะซึ่ง เอ่ออาจจะสะดุดปัญหาตรงการสอนอย่างเงี้ยนะคะ แปลว่าอย่างนี้ก็ได้นะคะซึ่ง ต่อมาเราไปดูที่สุภานะคะสุภาคือความสุขความสำเร็จนะคะหรือสิ่งที่คาดหวังสิ่งที่มุ่งหวังดาวเสาร์บริวารไปอยู่ที่นั่นก็แสดงให้เห็นถึงเจ้าชะตาดวงนี้ได้มีโอกาสดูแลคนที่บ้านนะคะดูแลทั้งครอบครัวนั่นเองนะคะ แบบเครียดไหมก็เครียดเพราะว่าดาวเสาร์เป็นดาวแห่งความโทษทุกข์ก็มีความวิตกกังวลในเรื่องของสุขภาพญาติผู้ใหญ่ดาวเสาร์เป็น ดาวที่บ่งบอกถึงมีญาติผู้ใหญ่อยู่ในบ้านหรือหมายถึงสัตว์เลี้ยงอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ แล้วก็บ้านส่วนใหญ่ถ้ามีดาวเสาร์ไปอยู่นะคะ มักจะเป็นออกแนวโบราณ ออกแนวเป็นตึกแถว เป็นเรือนไม้ เป็นเรือนแถวอย่างเงี้ยนะคะ ส่วนใหญ่แล้วมักจะเป็นเรือนแถวนะคะ ต่อมาเราไปดูกันที่ลาภะ โชคลาภนะคะ รายได้เสริมมาจากอะไรมาจากการงานนั่นเองนะคะ ก็แปลว่าถ้าเกิดว่าเกษียณไปแล้วเจ้าชะตาจะทำ อาชีพอย่างอื่นได้ไหม สามารถทำอาชีพอย่างอื่นก็คือการออกแบบเครื่องประดับนะคะ เพราะว่าสามีก็เป็นคนออกแบบเครื่องประดับใช่ไหมคะ ถ้าทำงานเสริมก็คือการออกแบบเครื่องประดับก็ได้ หรือเป็นวิทยากรหรือศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมในเรื่องของความสวยความงาม เพราะว่าเจ้าชะตาดวงนี้ถูกกับของสวยๆงามๆนั่นเองนะคะ โชว์รูปภาพโชว์แกลเลอรี่อะไรต่างๆนะคะ อะไรที่เกี่ยวกับของสวยๆงามๆสามารถทำได้หมดเลยนะคะ โชว์เครื่องประดับอย่างเงี้ยก็ได้นะคะ หรือรับสอนเปิดร้านรับสอน ที่เปิดอยู่ภายในบ้านอย่างเงี้ยนะคะ อะไรที่สามารถเอามาจัดแสดงนะคะ เป็นคล้ายๆเหมือน แหล่งโชว์สินค้าก็จะทำให้เจ้าชะตาทำงาน หลังเกษียณได้ถูกโฉลกนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูที่วินาศวินาศแปลว่าความเสียหาย ความสูญเสียความเสียหายจะไปอยู่ที่สุภะก็คือในเรื่องของญาติพี่น้อง ก็อาจจะหมายถึงว่าต้องซ่อมแซมในส่วนที่สึกหรอบางทีก็มันอาจจะเสียหายในเรื่องของตัวบ้านหรือสุขภาพของญาติผู้ใหญ่จะไม่ค่อยดีนั่นเอง เจ็บป่วยออดๆแอดๆอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าต้องดูแลกันไปนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูดาวจรกันนะคะ ดาวจร ตอนนี้นะคะเจ้าชะตาอายุย่าง หกสิบเอ็ด ปีนะคะ ถือว่าเกษียณไปแล้วนะคะ อายุย่าง หกสิบเอ็ด ปี มี ดาว ดาวพฤหัสนะคะ เจ้าชะตาเกิดมีนานะคะ หกสิบเอ็ด ปีมีดาวจันทร์เป็นบริวาร ดาวจันทร์เป็นบริวาร ตอนนี้ดาว พฤหัสเป็นมูลจรไปอยู่ที่ลาภะ ก็แสดงให้เห็นถึง เอ่อ เป็นปีที่จะได้โชคได้ลาภจะไม่ได้ได้ยังไงเจ้าชะตาเกษียณใช่ไหมคะ หรือมีเงินสะสมถึงครบกำหนดครบอายุก็จะได้มา หรือมีเงินอย่างอื่นเช่นเงินกรมธรรม์อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าเป็นปีที่มีโชคมีลาภได้จับเงินก้อนใหญ่นั่นเองนะคะ แล้วก็ ดาวอังคารเป็นอายุ อายุจะสุขภาพจะเป็นอย่างไรบ้าง ดาวอังคารได้ตำแหน่งที่ดีใช่ไหมคะ จึงหมายถึงปีนี้เป็นปีที่สุขภาพแข็งแรงดีนั่นเองนะคะ ไม่ค่อยเจ็บป่วยง่าย แล้วดาวเสาร์ล่ะ ดาวเสาร์เป็นอะไร บริวารอายุเดชสีดาวเสาร์เป็นสีมาอยู่ที่สุภะ สุภะก็คือสิ่งที่มุ่งหวังสิ่งที่สำเร็จแปลว่า เราทำอะไรต่างๆมาถึงจุดที่เรียกว่าประสบความสำเร็จแล้วนั่นเอง เมื่อดาวเสาร์มาบรรจบจึงถือว่าเจ้าชะตามีความสุขในยามวัยเกษียณนะคะ เป็นปีที่แฮปปี้ดีนะคะ มีความสุขกับการเกษียณอายุ จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ในส่วนที่จะลงทุนหรือเก็บเกี่ยวประสบการณ์มานั่นเองนะคะ จึงเป็นปีที่จะเริ่มต้นทำงานใหม่ เพราะว่าเดี๋ยวมีนานี้ก็มาอยู่ที่กัมมะใช่ไหมคะ อายุคนสมัยนี้นะคะ อายุ หกสิบ หกสิบเอ็ด ก็ยังปึงปังอยู่เลยสามารถทำงานได้เจ้าชะตาก็เลยบอกว่าจะเปิดร้านนะคะ ซึ่งก็เข้าข่ายมีเกณฑ์ที่ดีนะคะ เอ่อ อีกหลายปีเลยกว่าดาวพฤหัสจะเป็นกาลกินี เพราะฉะนั้นเป็นปีที่เจ้าชะตามีโชคมีลาภนะคะ เป็นปีที่ได้จับเงินก้อนใหญ่ แต่ปีหน้าอายุย่าง หกสิบสอง ปีใช่ไหมคะ หกสิบ ดูตรงนี้ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง ดาวจันทร์จะเป็นกาลกินีปีหน้า เมื่อดาวจันทร์หมายถึงญาติ หมายถึงแม่ หมายถึงมารดา หรือหมายถึงการเดินทางอย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าจะการเดินทางไม่ได้รับความสะดวกหรือ เอ่อไม่ค่อยได้ไปไหนนั่นเอง ถ้าเป็นมารดาที่อยู่ที่บ้านก็หมายถึงสุขภาพของคุณแม่จะไม่ดี หรือหมายถึงสายตานะคะ ต้องไปดูแลในเรื่องของสายตามดลูกอย่างเงี้ยนะคะ ไปตรวจสุขภาพให้เรียบร้อยนั่นเอง ประกอบกับปีหน้านะคะ ดาวพฤหัสหลังวันที่ สิบเก้า เมษายน ดาวพฤหัสจะจรมาอยู่ที่เรือนวินาศ ดาวพฤหัสเดิมอยู่ที่กัมมะใช่ไหมคะ แสดงให้เห็นถึงก็แก้เคสกันไปก็คือลงทุนในการ เปิดร้านนะคะ เอา เปิดร้านขึ้นมานะคะ ก็คือเราก็ลงทุนตกแต่งนั่นเอง ชิงเปิดร้านลงทุนก่อนจะได้ เขาเรียกว่ามีเกณฑ์เสียเงินก็เสียเงินไปเลยก็แล้วกันนะคะ เมื่อไหร่จะดวงดีขึ้นก็คือวันที่ สามสิบ เมษายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึง หกสิบแปด ดาว พฤหัสนะคะจะจรมาอยู่ที่เรือนนี้ ปีที่นั้นจะเป็นอายุในช่วง หกสิบสาม ปี หกสิบสอง หกสิบ หกสิบเอ็ด หกสิบสอง หกสิบสาม บริวารอายุเดชดาวพฤหัสเป็นเดช เพราะฉะนั้นก็เป็นช่วงที่งานที่ ทำหลังเกษียณเป็นส่วนที่ดีมาอยู่ตนุรักษ์ใช่ไหมคะ ก็จะมีผู้คนเกรงใจหรือเรียกว่า ชื่อเสียงดีมากขึ้นก็จะมีคนไปมาหาสู่นั่นเองนะคะ จะทำให้เจ้าชะตาขยายธุรกิจการงานได้ดีขึ้นหลังจากนั้นเป็นยังไงคะ ต่อมา หกสิบสอง หกสิบสาม หกสิบสี่ หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด เมื่ออายุ หกสิบเจ็ด นู่นเจ้าชะตาถึงจะดวงตกเมื่อดาวพฤหัสเป็นกาลีนั่นเองนะคะ ดังนั้นตั้งแต่กลางปีหกเจ็ดไปแล้วนะคะ ถือว่าเป็นช่วงไม่ต้องห่วงนะคะ ก็เป็นช่วงที่ดวงดีตลอด เพราะว่าไปตกตนุตกกระดุมพระสหัชชะพันธุใช่ไหมคะ ดังนั้นจะเป็นห่วงในเรื่องไหนอีกคะ ไปดูที่ดาวราหูกัน ดาว ตอนนี้นะคะ ดาวราหูจรมาอยู่ที่เรือนวินาศเดิม ดาวพฤหัสอยู่ที่สหัชชะนะคะ สหัชชะแปลว่าการติดต่อกับธุรกิจการงานการเดินทาง หรือผู้คนที่เข้ามาติดต่อจากการงานของเจ้าชะตานะคะ เมื่อเกษียณมาแล้วการติดต่อกับผู้ปกครองการติดต่อกับผู้คนจึงลดน้อยลงเพราะว่าตกวินาศนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามการที่ตามที่เบื้องต้นเราพูดออกไปว่าสหัชชะหมายถึงฐานลูกค้าก็ได้นะคะ ดังนั้นเพื่อนเก่าๆวงงานเก่าๆหรือคนที่เคยติดต่อกับเจ้าชะตานั้น ในอนาคตอาจจะเก็บมาเป็นฐานลูกค้า ถ้าเรารู้ว่าเราจะทำธุรกิจในในอนาคตเป็นอย่างไรค่ะ ใครมีดวงชะตาที่มีสหัชชะมีดาวมาอยู่อย่างเงี้ยนะคะ ก็แปลว่าในสมัยที่ เราเก็บไว้เป็นประสบการณ์นะคะ เราก็คือเก็บฐานลูกค้าไว้เลยเพื่อเราทำอะไรเราจะได้มีกลุ่มลูกค้าฐานลูกค้าอยู่แล้วนั่นเองนะคะ เมื่อเดิมกัมมะอยู่สหัชชะมาตกวินาศก็แปลว่าเราไม่ค่อยได้ติดต่อกับผู้คนเป็นช่วงที่เงียบๆ เพราะว่าเจ้าชะตาอยู่ในวัยเกษียณนั่นเองนะคะ แต่อย่างไรก็ตามวันที่ สิบเก้า เมษายนหลังจากที่ดาวพฤหัสจะย้ายมาจากราศีมีนเข้าสู่ราศีเมษนะคะ ก็จะมาเจอดาวราหู ดังนั้นจึงหมายถึงเรื่องอะไรอีกคะ เรื่องของกฎระเบียบ เรื่องของว่าด้วยกฎหมาย เรื่องของคดีความอะไรต่างๆนะคะ ซึ่งดาวพฤหัสกับดาวราหูเจอกันหมายถึงคดีความหรือการตรวจสอบ ก็อยู่ในช่วงที่ว่าเราเกษียณมาแล้วก็อย่าลืมยื่นภาษีเงินได้ส่วนบุคคลก็แล้วกันนะคะ เพราะว่าเขาเรียกว่าการตรวจสอบภาษีนั่นเองนะคะ อาจจะลืมได้ ถ้าไม่มีเรื่องอื่นก็หมายถึงเรื่องนี้นะคะ ดังนั้นเราจะดวงดีมีผู้คนติดต่อหรือผู้คนจะ มาเข้าร้านเราคึกคักเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อดาวราหูย้ายมาอยู่ที่ลาภะนะคะ ก็คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ตุลาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปแล้ว อย่างไรก็ตามนะคะ ช่วงที่ดาวราหูตกวินาศเนี่ย เขาก็บอกว่าให้ระมัดระวังเรื่องของผู้คนที่เข้ามาติดต่อที่ร้าน สมมติว่าเราเปิดร้านใหม่นะคะ ให้ระวังคนมาขโมยของ คนมาหลอกลวง เพราะว่าดาวราหูนี่หมายถึงขโมยขโจร หมายถึงคนเช่า หมายถึงปลวก หมายถึงมอดแมลงอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเกี่ยวกับบ้านน่ะนะคะ เราก็ระวังพวกนี้นะคะ เดิมมันเป็นสหัชชะใช่ไหมคะ ส่วนใหญ่ก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของบ้านเรือนเรานะคะคำว่าวินาศเนี่ยเกรงว่าจะมีคนมาขโมยทรัพย์สินเรามากกว่านะคะ ค่ะ สำหรับดวงนี้ป้าเต้ก็ขอทำนายให้เป็นตัวอย่างเพียงเท่านี้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะขอขอบพระคุณเจ้าของดวงตัวอย่างเป็นอย่างสูงที่กรุณาให้นำดวงมาเป็นดวงตัวอย่างให้ศึกษากันสำหรับวันนี้ป้าเต้ขอขอบคุณทุกท่านเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม อ่านดูการอ่านดวงจากป้าเต้ขอบคุณทุกท่านสวัสดีค่ะ